Hi. สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับ RealWaew สไปอเมริกา วันนี้จะพาทุกคนไปดูร้านเสริมสวยในอเมริกา แล้วก็ว่าจะไปทำผมด้วยนะคะ ไปดูว่าวันนี้จะจ่ายค่าเสียหายเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปกันเลย วันนี้อากาศดีมากค่ะ ตอนนี้เราก็จะเข้าเมืองแล้วนะคะ เข้าเมืองเมืองเทมเพิลใกล้ถึงแล้วค่ะ ขับรถประมาณ สิบห้า นาทีจากบ้าน อ่า ร้านเสริมสวยนี้จะเป็นร้านเสริมสวยประจำ ถามว่าประจำแค่ไหนว่ามานานๆครั้ง เพราะว่าที่นี่เข้าร้านเสริมสวยคือตังหมดกระเป๋าอะค่ะ แพงมาก แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นร้านเอเชีย เจ้าของเขาจะเป็นคนเกาหลี ก็ทำดีอยู่นะคะเราอยากได้แบบว่าคนเอเชียทำมากกว่า ถ้าเราไปให้ฝรั่งทำไม่แน่ใจว่าเขาจะทำผมแบบของเอเชียอย่างเราดีไหม แล้วโอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ นี่จะเป็นร้านเสริมสวยของเขานะ นี่ Hi. Mm. Sorry, late a little bit.
That's okay.
Do I need to wear a mask? No. How are you?
I'm pretty good.
<laughs> Ah, it's too long since last time.
You can leave your stuff here.
Okay, before I made it. Okay.
Uh-huh.
Yeah. Today is nice, not cold at all.
Mm-hmm.
Oh. มาถึงนะคะ ช่างก็ให้เราไปสระผมก่อนเลย ระหว่างที่สระผมก็มีสายเข้าตลอด พอสระเสร็จนะคะ เขาก็จะมาทำการหวีผมให้เป็นระเบียบก่อน วันนี้นะแววมาทำการยืดผมแบบ Brazilian นะคะ ก็ Brazilian ก็คือยืดแบบเคราตินบ้านเรานะคะ นี่เป็นบรรยากาศในร้าน ร้านก็ไม่ใหญ่มากแต่ว่าโปร่งสบายนะคะ ตอนนี้เจ้าของทำคนเดียว และนี่ก็คือสภาพผมแววหลังจากสระเสร็จก็คือหยิกไปเยอะมากแล้วค่ะ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำการลงน้ำยายืดนะคะ น้ำยาตัวนี้คือแสบตามากๆ แววเลยต้องใส่แว่น How long we need to leave this treatment?
Um, I, I'm gonna dry right away and then uh just get iron.
Oh, okay.
ต่อไปก็จะเป็นการไดนะคะ
Now you can put glasses on.
อ่าโอเค Oh, it's gonna be
A little smoky.
อื ม
The smell's gonna be pretty strong.
นี่ต้องใส่แว่นนะคะ ช่างบอกต้องใส่แว่น
Dry.
อ้าว no no
You wanna leave it straight like that?
<laughs> yeah
Okay.
เดี๋ยวไปสระกันต่อนะคะ
Can you hold it?
Two hours later.
เสร็จแล้วค่ะ นี่ โอ้ยยาวเลยรอบนี้ผม Not long. <laughs> I want like this and then enough long like this.
You want it longer?
Yeah, I want long like this, like, like here, and then enough.
Oh, okay. Yeah. Mm.
Yeah.
Yeah, almost there.
Almost. สองร้อยนะคะ You're wrong. Hair, this is my hairstylist. Say your name again.
Shin.
Shin. She is from Korea. It's my favorite hairstylist. <laughs> See you.
All right, thank you.
Bye bye.
Bye.
Bye. เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ก็ได้ผมใหม่มาแล้ว เย่ผมตรงก็เสียชำระค่าเสียหายไป สองร้อย เหรียญก็ประมาณ หกพันสามร้อย กว่าบาทนะคะ แววซื้อผลิตภัณฑ์มาด้วยหนึ่งตัว ตัวนี้ใช้ดีมาก ก็รวมๆ อุ้ย รวมๆแล้วนะคะว่าว่าราคาอาจจะแพงกว่าไทยนิดหน่อย แต่ว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าบริการดีแล้วก็ทำดีมากเลย ยังไงว่าก็ฝากกดไลค์ กด subscribe คลิปนี้แล้วก็เป็นกำลังใจเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย